สวัสดีค่ะ วันนี้พี่รันพามาดูร้านผลไม้นะคะ นี่องุ่นที่พี่รันชอบทานนะคะ โอ้นี่ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย โอ้ยพามากินพามาดู นี่องุ่นนะคะองุ่นฮามัสกา นี่เฉพาะผลไม้อย่างเดียวเลย มีผลไม้อย่างเดียวน่าทานมาก น่าทานมากเลย มีแต่ผลไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ มีกล้วย มีกล้วยนะคะ แล้วก็มีผลไม้ ร้านผลไม้อย่างเดียวเลย มีแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลสวยมากๆเลย แอปเปิ้ลสวยมาก แอปเปิ้ลน่ากินลูกเท่าไหร่วะเนี่ย ลูกงามมาก ลูกงามมาก เดี๋ยวเวลากลับพี่รันจะซื้อนะ ซื้อไปนะคะ นี่ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย 98 เยน รวมภาษีด้วยก็106เยนนะคะ นี่เดี๋ยวพี่รันจะซื้อไปกิน106 เยน ก็ลองซื้อดู ลองเอาไปกินนะ มันน่าจะหวานดีนะพี่รันว่า ลองซื้อดูไปนะคะ ลูกหนึ่งนะคะพี่รันซื้อไปสัก2ลูก3ลูก พี่รันชอบกินสีเขียว โอเค เดี๋ยวพี่รันเอาไปเอาอันนี้ก่อนนะคะ นี่ตะกร้า ขอบคุณมากเลย ขอบคุณนะคะ พี่รันจะลงคลิป น่าจะ5นาที8นาทีนี่ค่ะ พี่รันจะซื้อเอาสัก2ลูกนะคะ เอา2ลูก เอาไปกินตอนเวลาหิว 3ลูกก็ได้ค่ะ ไปกินแบบนี้ มันจะไม่ทำให้เราอ้วนนะคะ สีเขียว นี่ก็เป็นสีแดง นี่98ราคาเท่ากันค่ะ อันนี้คือ น่าทานมากเลยใช่ไหมคะเนี่ย น่าทานมากเลย อันนี้ก็โมโม ลูกโมโม อันนี้400กว่า พี่รันก็จะซื้อนะคะ400กว่า เดี๋ยวก็หิ้วไปที่มินิมานั่นแหละค่ะ นี่มาเยี่ยมคุณพ่อ เอาไปฝากคุณพ่อด้วย น่าทานมากเลยนะคะ ไปฝากคุณพ่อด้วย ผลไม้ โอ้ เห็นไหมคะ ลงคลิป5นาที ผลไม้ เดี๋ยวทำมัสก้า ขอบคุณมากค่ะ นี่ก็เป็นส้ม โอ๊ย ทำไมส้มแบบนี้อ่ะ เป็นส้มอะไรเนี่ย เป็นส้มเห็นไหมคะ ส้มไม่รู้สิ ราคา298เยน ก็เท่ากับรวมภาษีด้วยก็332ก็332ก็ตก ตก100กว่าบาทตก100กว่าบาทแต่ตรงนี้แพงหน่อยตรงนี้พอแพงหน่อย อันนี้ก็150ประมาณนี้นะคะ150 บาท2ลูก ก็พี่รันสั่งพี่รันนะแล้วก็มามีแครอทแครอทนะคะแครอทลูกนี้ตกลูกหนึ่งก็1,280 เยน ก็น่าจะ รวมภาษีด้วยก็1,383ลูกนี้นะคะลูกนี้นะคะลูกนี้นะคะเฉพาะลูกนี้ ลูกใหญ่มากนะคะเพราะลูกนี้นะคะ เฉพาะลูกนี้ก็ตก ราคาก็เป็นบ้านเราก็300 400เกือบ500นะลูกนี้เกือบ500เกือบ500นะคะเกือบ500ก็มีผลไม้ทั้งนั้นเลยค่ะแถบนี้เป็นผลไม้ นี่เคยทานกันหรือเปล่าคะลูกนี้ คุลัง คุลัง คุลังคุลังหมะคุลังคุลังหมูนะคะ พี่รันชอบกินนะ มันจะออกเปรี้ยวๆมันจะออกเปรี้ยวๆนะคะออกเปรี้ยวๆหวานๆพี่รันชอบกินนะ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆแต่วันนี้ไม่กินแล้ว คาบูคาโด คาบูคาโดมีคาบูคาโดด้วย คาบูคาโดนะคะเป็นลูกๆเป็นลูกๆนะคะ ไม่แพงนะคะแต่ถ้าเป็นเมืองไทยก็ต้องแพงอยู่แล้วนี่ค่ะเห็นไหมคะมีสับปะรดด้วย สับปะรด มีส้มนะคะมีสับปะรดนะคะมีสับปะรดนะคะ แล้วก็ราคาก็ประมาณนี้ค่ะ70 กว่าบาท แล้วก็มานี่ นี่ก็ฝรั่งนะคะฝรั่งฝรั่งอันนี้พี่รันชอบมากเลย แต่ว่า มันรู้สึกมันจะไม่ได้เกรดพี่รันก็ไม่ซื้อ อันนี้ก็โมโมะไม่ใช่โมโมะอันนี้คากิ ไม่ใช่นาชินาชินะคะ นาชิบ้านเราไม่รู้ได้ทานหรือเปล่า ข้างในก็จะเหมือนแอปเปิลแต่รสมันจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะคะนี่ตก117 เยนนะคะ มันออกมาแบบนี้ก็ออกแบบ อมน้ำหวานๆกรอบๆนะคะ หวานๆกรอบๆพี่รันชอบมากเลยชอบมากนี่ ก็นี่แหละค่ะนี่ก็คือเป็นร้านนะคะ
梨が高いね。
นาชิ นี่ลูกใหญ่มากเลย โอ้อันนี้ลูกใหญ่มากมาดูนี่ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ นะคะลูกใหญ่มาก ผลไม้ของประเทศญี่ปุ่นนะคะเนี่ยนี่คือของประเทศญี่ปุ่นขึ้นชื่อ ราคา430 เยน ตอนนี้เซงเยนมันก็300 200 200 270 บาท ใช่ไหม ถ้า400นี่ก็ตกประมาณ เกือบ200นะคะสองลูกเนี่ยนะคะตุกเกือบ200ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ลูกใหญ่มากโอเค อันนี้เป็นลูกเล็ก เป็นลูกเล็ก พามาชมร้านผลไม้อย่างเดียวนะคะ ร้านผลไม้อย่างเดียวนะคะ ก็ตั้งเป็นแผงแบบนี้เลยนะคะ เป็นแผงแบบนี้เลย แล้วก็ พี่รันก็ชอบตรงนี้นะคะ นี่ พี่รันชอบนี่ร้านนะคะ แต่ก็ขายของเยอะมากเลย แล้วก็อยู่ในเอติเขตเอติ ตรงหน้านี้ก็เป็นร้านขนมปัง หน้าขนมปังนะคะ เป็นร้านหน้าขนมปัง แต่พี่รันชอบนี่แหละที่พี่รันชอบ ฮัมมัสกา ฮัมมัสกานะคะฮัมมัสกาพี่รันชอบมาก แล้วก็ไปจบสวยๆลูกแอปเปิลหรือฮัมมัสกาดีนะคะ เอาแค่ผลไม้รวมๆนะคะเอาผลไม้นะคะ นี่ ไปเรื่อยๆมีขนมมี องุ่นไร้เม็ด เรามาจบตรงที่องุ่นไร้เม็ดดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่ องุ่นไร้เม็ด อร่อยมาก นี่ พี่รันชอบกินนะคะองุ่นไร้เม็ดเนี่ยแบบนี้แหละ เราก็มาจบให้มันเต็มหน้าจอโดยองุ่นไร้เม็ดลง8 นาทีค่ะ ทุกคนเข้าไปให้กำลังใจพี่รันด้วยนะคะ นี่ยังถูกนะคะ ถ้าของดีๆนะคะ มันสวยๆมากมันจะแพง ลูกหนึ่งเป็นพันกว่าบาท 3,000 กว่าบาทนะคะลูกหนึ่ง 2,000 3,000 เลย ขอบคุณมากนะคะอ้าวขอบคุณมากทุกกำลังใจเลย เวลาพี่รันขึ้นไลฟ์ช่องพี่รัน2นะจ๊ะ ขึ้นไลฟ์ก็ช่วยให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ8 นาทีค่ะ ลงแค่8 นาทีเองนะคะ ขอบคุณมากเลย โอ้ ใหญ่มากนะคะ เป็นสวน โอ้นะคะ โอเคเลย ขอบคุณมากค่ะ